สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ เปิดทุกวันนะครับ ส่งของทุกวัน ยกเว้นวันอาทิตย์นะครับ อ่า ร้านเปิดหกโมงเช้า ปิดหนึ่งทุ่มสองทุ่มนะครับ ก็ว่างแวะเข้ามาได้เลย จะเป็นหมู่บ้านนะครับ จอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับ จอดรถ จอดรถสบายนะครับ ก็จอดรถเข้าร้านได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนนะครับ มัน มันเยอะเกินละ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน ก็ของญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ยู เอส อ่ะ โทษที Original นะครับ Original ก็คือกล่องดั้งเดิมนะครับ โลโก้เดิม ฟอนต์เดิม อะไรพวกนี้ อันนี้จะเป็น เป็นป้าย เป็นป้ายขนส่งนะ เดี๋ยวผมแกะก่อน เดี๋ยวมันแกะไม่ออก มันจะเป็นป้ายวงกลมนะครับ เป็นป้ายขนส่งอันเนี้ย ไม่ ไม่เกี่ยวนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นวงกลมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีกระดาษ กระดาษห่อนะครับ กระดาษ กระดาษ กระดาษเจ็ดศูนย์เนี่ย เอ้ย กระดาษญี่ปุ่นเนี่ย ก็จะเป็นโลโก้ของ มันจะปั๊ม Converse จะปั๊ม Converse เห็นไหมลูกค้า จะปั๊ม Converse นะครับ อ่ะ ผมเก็บกล่องหนึ่งก่อนนะ อ่า ผมรับ pre-order ญี่ปุ่นทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เป็นญี่ปุ่นนะครับ ก็เดี๋ยวผมสำหรับลูกค้าที่จะดูรูปสินค้าอะไรพวกนี้ว่ามีรุ่นไหนบ้างนะครับ ก็ลูกค้าไปที่ไลน์เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนนะครับ ไอ ดี นะ ไอ ดี ปึ๊บ ค้นหากด ไอ ดี นะครับ at เค อาร์ โอ เอ็น นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้แล้วแต่นะครับ at เค อาร์ โอ เอ็น นะครับ คือเป็นชื่อร้านเลยนะครับ ก็แบบนี้นะครับ แล้วก็กดค้นหานะ แล้วก็กดเพิ่มเพื่อนนะ แล้วก็กดตรงนี้ปุ๊บแชทนะครับ มันจะขึ้น Shopee YouTube แผนที่ร้านกดได้เลยนะ ตรงนี้กดได้เลยนะครับ ไอ จี Facebook นะครับ แล้วกดตรงนี้ปุ๊บนะครับ อ่า ตรงนี้จะมีโปรโมชั่นจะมันจะขึ้นบอกมาให้นะครับ ตอนนี้ไม่มีโปรนะ ก็ไลน์เป็นคนออกให้ ตรงนี้เป็นอัลบั้มแยกนะครับ จะดูง่ายขึ้นนะครับ ลูกค้าเลื่อนตรงนี้มันจะหาตาแตกเลย มันเยอะมันเป็นพันๆรูปนะครับ อ่ะ ก็ลองมา ลองมาดูตรงนี้นะครับ ลูกค้าเห็นคำว่าทั้งหมด อุ๊ย โทษที ทั้งหมดเล็กๆนะ เห็นไหม กดได้เลยครับ ปุ๊บ นี่คืออัลบั้มแยกนะครับ อัลบั้มแยกหมดเลยนะครับ นี่คือญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็ตัวนี้เป็น All Star นะ All Star มีสามอัลบั้มนะครับ อัลบั้มหนึ่งก็มีหกเจ็ดสิบ อ่า ห้าสิบหกสิบรุ่นนะครับ อ่า ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ปุ๊บ ก็จะมีราคงราคาบอกไว้ให้นะครับ กดเข้าไปมีรูปเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้ก่อน อ่ะ ตัวนี้ เดี๋ยว เอาโทษทีไม่ใช่ อันนี้มันบ้านเรา แบบมันเยอะนะลูกค้าแบบมันเยอะ ผมก็จำไม่ค่อยได้มันอยู่ตรงไหนบ้าง คือแบบมันเยอะจริงๆอ่ะ ผมเอาเข้าบางทีเอาเข้ามาไม่หมดอ่ะ บาง บางคนก็ บางคนก็ ก็ไป ไปเอารูปจากที่อื่นมาเลย แล้วก็ให้ผม เนี่ย อย่างตัว ตัวคลาสสิกเนี่ย ผมหาไม่เจอ เดี๋ยวผมต้องไปทำใหม่ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ในอัลบั้มนะ ลูกค้าก็ดูรูปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นคลาสสิกนะครับ คลาสสิก ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นคลาสสิกนะ มันจะมีมหาศาลเลยลูกค้า เดี๋ยวผมต้องไปแก้อัลบั้มใหม่ละ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ก็อย่างนี้เลยนะครับ คลาสสิก อันนี้คือเว็บญี่ปุ่นนะ Converse Japan นะครับ นี่คือคลาสสิกญี่ปุ่นนะครับ มีแปดสีนะครับ แปดสีเลยนะ แปดสีนี่ผลิตตลอดนะครับ ผลิตตลอด คำว่าผลิตตลอดคือหมดแล้วก็คือมีผลิตต่อนะครับ บ้านเรามันมีแค่ดำขาวกลมสามสี แต่ญี่ปุ่นเนี่ยมีทุกสีเลยนะครับ ญี่ปุ่นจะไม่ ญี่ปุ่นจะไม่มีสีเดียวคือขาวล้วน แต่มีดำล้วนขาวล้วนจะไม่มีนะครับ อ่ะ ก็ ผมจะทยอยส่งสั่งมาแล้วนะครับ พวก พวกเทาอะไรพวกนี้ก็จะเริ่มมาแล้ว ตอนนี้ก็มา สองสี นะครับ เดี๋ยวจะ จะ จะ จะทยอยมาอีกนะครับ อ่ะ ก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมเคยทำคลิปแยกเอาไว้ให้แล้ว ระหว่าง คลาสสิก ญี่ปุ่นกับคลาสสิกบ้านเราแตกต่างกันตรงไหนนะครับ ผมเคยทำเอาไว้แล้ว แต่ละจุดเลยว่าตรงนี้แตกต่างกันยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็โดยรวมแล้วนะครับ แตกต่างกันทุกอย่างนะครับ จำไว้เลยครับ ราคาไม่เหมือนกันคือแตกต่างกัน ถ้าราคาเดียวกันคือรุ่นเดียวกันนะครับ วัสดุคุณภาพคือลูกค้าอาจจะมองไม่เห็น แต่คือลึกๆแล้วเนี่ย วัสดุญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ทรงรองเท้าหัวจะโตกว่าจะไม่แหลม ตรงนี้จะหนากว่าคือสูงขึ้นมา ถ้าบ้านเราก็เตี้ยลงไปตรงสีขาวเนี่ยนะครับ อันนี้ผมพูดทุกคลิปเลย จะแบบแค่นี้เลย นะครับ ทรงจะไม่เหมือนกันละ ทุกอย่างจะไม่เหมือนกันนะครับ วัสดุวัสดุนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ขาวนะครับ ก็ญี่ปุ่นจะเป็นขอบผ้านะครับ นี่คือนี่ก็สำคัญนะครับ ขอบผ้านะครับ มันทำให้การยืดหยุ่นเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับ ขอบผ้านะ ปึ๊บขึ้นมาล้อมรอบเลยนะครับ โลโก้นะครับ โลโก้ฟอนต์เก่านะครับ All Star นะครับ ดูดีๆ มันจะเบี้ยว แต่มันไม่เบี้ยวนะครับ บางทีบางคนบางคนเคยทักมาว่าพี่ป้ายมันเบี้ยว ป้ายอ่ะ มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตัวดาวจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีสามตัวอักษร ตัวนี้มีสี่ตัวอักษร แบ่งครึ่งกันมันอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า มันไม่ได้เบี้ยวนะ <laughs> มันปกตินะครับ มันปกตินะครับ นี่คือ นี่คือของป้ายมันนะครับ นี่คือขอบป้าย เห็นไหม ขอบป้ายจะขึ้นมาตรงนี้ คือระหว่างกลางพอดีนะครับ อ่า ผ้าแคนวาสนะครับ ผ้าก็จะไม่เหมือนบ้านเราแล้ว คือผ้าเขาจะหนากว่า แล้วก็ดีกว่า ง่ายๆเลย คือราคามันแพง มันก็ต้องดีกว่า เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อะไรที่ถูกลงไป สามร้อย ห้าร้อย มันก็ได้ตามวัสดุตามราคา ตามราคานั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็น All Star เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีคำว่า Converse อยู่ข้างบนนะ อ่ะ ก็ป้ายเหมือนเดิม All Star นะครับ พื้น All Star เหมือนเดิมนะครับ ปกตินะครับ คือวัสดุเขาดีกว่า คมไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกเม็ดๆเนี่ย มันจะไม่เหมือนบ้านเรา ลูกค้าเห็นเม็ดๆไหม เนี่ย มันจะไม่เหมือนบ้านเรา บ้านเรา บ้านเรามันจะล้มนิดนึง มันจะโค้ง มันจะไม่ มันจะไม่แหลมแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ ต่อมาหุ้มข้อนะครับ หุ้มข้อสีแดงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีสี สีเลือดหมูต่อนะครับ มารูนนะครับ ต่อคลิปนี้เลยนะครับ อ่ะ ตาไก่สีบอลนะครับ ไม่เงาวิ้งนะ ไม่ ไม่เงาวิ้ง บ้านเราเงาวิ้งนะครับ ก็ทรงเหมือนอย่างนี้แหละ คือปกตินะ ลูกค้าก็รู้อยู่แล้วนะครับ ทรงปกติอยู่แล้วนะครับ คือดู ดูแบบนี้มันก็เหมือน เหมือนบ้านเรานะครับ แต่บ้านเรามันไม่มีผลิตแล้วนะครับ จำไว้เลยครับ บ้านเรามันมีแค่ดำขาวกลม สามสี สีอื่นผลิตรอบเดียวหมดแล้วหมดเลย ตอนนี้ลูกค้าสั่ง ลูกค้าสั่งนะ ดำล้วนกับแดงเนี่ย เยอะนะครับ เพราะว่าบ้านเรามันไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องยอมนะครับ เพราะลูกค้า ถ้าไม่ยอมก็ต้องลูกค้าต้องไปซื้อของปลอม สองร้อยห้าสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็แงะต่อนะครับ <coughs> จริงๆแล้วผมเคยทำเอาไว้ให้แล้วนะ พอดีทำคลิปคู่กันไปเลยนะครับ พวกงานญี่ปุ่นพวกนี้เป็นอินโดอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าแยกรุ่นนะ อย่าไปแยกประเทศเดี๋ยวมันงงนะครับ ลูกค้าจะเอาในช็อปแต่เป็นอินโดมันไม่มีนะครับ อย่าไปสนใจป้ายนะครับ ประเทศอ่ะ มันก็มีแค่ญี่ปุ่นนี่แหละที่มีที่มีอินโดนะครับ ของปลอมก็มีอินโดเหมือนกันนะ ดูดีๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ อย่าไปยึดติดประเทศนะครับ อ่ะ ข้างในนะครับ ข้างในก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นฟอนต์เดิมนะครับ Converse ฟอนต์เดิม ตัว C ตัวสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่โค้งนะ เพราะว่าเป็นเป็น original นะครับ คือดั้งเดิมนะครับ คือทรงมันสวยอ่ะ ง่ายๆเลย คือ คือลูกค้านึกสภาพงานไทยอ่ะ นั่นแหละคืองานไทยนั่นเองนะครับ <laughs> คืองานไทยนั่นเอง หัวโตๆเนี่ยผมจำได้เลย หัวโตๆเนี่ยเห็นไหม หัวนูนๆขึ้นมาอย่างเงี้ย สมัยก่อนอ่ะ ผมพูดตรงนะ สมัยก่อนอ่ะ ไม่สวยเลย งานไทยแม่งหัวโต พอเลิกเลิกผลิตปั๊บ พี่ผมหางานไทยอยู่ พี่หาให้หน่อย <laughs> คืออะไร อะไรก็แล้วแต่ที่แม่งเลิกผลิตแล้วแม่งหายากก็กลับมาสนใจ ตอนมีก็ไม่ซื้ออะไรประมาณนี้ เป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับรองเท้า เหมือนกัน เสื้อผงเสื้อผ้านาฬิกา รถยนต์ เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของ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 คนชอบนะ คนสะสมอะไรอย่างเงี้ย ตอนมียังไม่ซื้อพอตอนหมดก็สนใจอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ ก็โทษที พื้น All Star นะครับ พื้น All Star พื้น All Star คือถอดไม่ได้นะครับ คือถอดไม่ได้นะครับ อ่า ป้ายก็แบบนี้ อ่า เป็นอินโด อ่ะ อย่างนี้นะครับ อินโด นะครับ ปกติ อย่างที่ผมบอกนะ ไม่ต้องไปสนใจประเทศหรอก เพราะว่าประเทศเนี่ย คือลูกค้าเห็นไหมป้ายมันเล็กแค่นี้ ป้ายบอกประเทศเป็นอะไรที่ปลอมง่ายที่สุดนะครับ ง่ายๆเลย ตอนนี้ปลอมกันเยอะแล้วนะครับ อยากได้ประเทศอะไรอ่ะ ของปลอมมันก็ผลิตให้หมดอะครับ โลกใบนี้มันเปลี่ยนไปหมดแล้วลูกค้า ของปลอมก็แข่งขันกันเพื่อให้ลูกค้าจับไม่ได้ เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าลูกค้าจับได้ก็ไม่ได้ขายใช่ไหมครับ ประมาณนี้นะ <coughs> ก็พูดสอดแทรกนิดนึงนะ อ่ะ ก็โดยรวมแล้วก็โอเคนะครับ สำหรับ อืม จริงๆแล้วผม ผมพูดแบบนี้นะ คือผมเป็นคนตรงๆนะ คือบ้านเรามันไม่มีอ่ะ จบปะ มันไม่มีขายอ่ะ ของแท้อ่ะ มันก็ต้องนำเข้ามาใช่ไหมครับ คนที่อยากได้สีแปลกๆ ก็ต้องสั่งนอกเพื่อนำเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ก็แค่นั้นเองนะครับ ดีไหม มันดีอยู่แล้วนะครับ ของญี่ปุ่น มัน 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 มันดีอยู่แล้ว ง่ายๆเลย ของญี่ปุ่นมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ราคาเท่ากันนะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็ลองมาคุยกันได้นะครับ แต่แปลกคลาสสิกอ่ะมันไม่ลดที่ญี่ปุ่นอ่ะ ถ้าเป็นรุ่นพิเศษอ่ะมันจะลด ก็เหมือนกันนะลูกค้า คือเวลาของมันมี ของมันหมดไซส์ใช่ไหม เหลือ เหลือคู่สองคู่ ก็เอามาลดราคาอะไรอย่างเงี้ย แต่คือมันเป็นคลาสสิกไง คลาสสิกมันก็เลยไม่ลดเยอะนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ใครชอบก็ทักมาได้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ลองมาคุยกันดูนะครับ ลืมบอกนะครับ สองคู่นี้คือผมซื้อมาโชว์ ใครสนใจซื้อได้เลย ไม่ต้องรอนะครับ ตัว High นะครับ ตัว High นะ เบอร์เก้านะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ตัวตัวโลนะครับ ยี่สิบเจ็ดเซนแปดจุดห้านะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเป็น แปดจุดห้า มีจุดห้าเมื่อไหร่คือของปลอมนะครับ ในบ้านเรานะ แท้ต้องนำเข้ามาขาย อย่างที่อันเนี้ยแบบเนี้ย ผมต้องนำเข้ามาขายนะครับ ค่าขนส่งก็ล่อไปเจ็ดแปดร้อยแล้ว แค่ค่าขนส่งนะ ก็เจ็ดแปดร้อยแล้วนะครับ แต่เขาขายกันเท่าไหร่ครับ สองร้อยห้าสิบ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ อ่ะ ก็เนี่ยผมเปิดให้ดูเลย เมื่อกี้นี่อ๋อ เมื่อกี้ผมเปิดให้ดู นี่คือเว็บญี่ปุ่นนะครับ ใครๆก็สามารถเข้าไปหาได้นะครับใน Google เนี่ย นี่คือเว็บญี่ปุ่น อ๋อ อ๋อ โทษทีลูกค้า ราคา เนี่ย ผมก็เปิดให้ลูกค้าดูเนี่ย ราคา หกสามแปดศูนย์ นะครับ นี่จริงๆลดแล้วนะ จริงๆมัน เดี๋ยวก่อนนะ จริงๆมันหกหกด้วยซ้ำ หกสามแปดศูนย์ ในตอนนี้ลดราคาอยู่นะครับ คูณจุดสี่ เนี่ยลูกค้านี่คือค่ารองเท้านะครับ คูณจุดสามจุดสี่นะครับ เรทอยู่ที่ค่าเงินของแต่ละเดือนนะครับ เพราะว่าผมผ่านช้อปปิ้ง ผมผ่านชิป ผมซื้อผ่านชิปปิ้งนะครับ ไม่ได้กดซื้อเอง ผ่านชิปปิ้ง ชิปปิ้งก็ต้องกินเปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือ หรือว่า หนึ่งจุดห้า หรือว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขานะครับ เนี่ย บวกค่าส่งไปอีก แปดร้อย ผมมาถึงไทย ผมต้องส่งให้ลูกค้าไหม ร้อยหนึ่ง บวกอีกร้อยหนึ่ง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสองบาทนะครับ เนี่ย ผมยังไม่มีกำไรเลยนะ อ่ะ ผมยังไม่มีกำไรนะ ผมขายเท่าไหร่ สามเก้าเก้า ลบเลย สามเก้าเก้า กำไรผม เนี่ย ผมก็พูดอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ กำไรผมเนี่ย อ่ะ ห้าร้อย ของปลอมขาย เก้าร้อย กำไรแม่งมากกว่านี้อีก ผมเป็นคนตรงๆนะ นี่คือเว็บญี่ปุ่น ลูกค้า อ่ะ convert dot japan เอ้ย convert dot co dot japan jp ถ้าเป็น ถ้าเป็นเวียดนามก็ dot co dot v v อะไรวะ v อะไรผมจำไม่ได้ ถ้าไทยก็ th นะครับ เนี่ยผมก็เปิดให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้โกหกอะไรนะครับ ประมาณนี้ คือที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าลูกค้าได้รู้ ลูกค้าได้รู้ว่า เออ เฮ้ย มันของแท้มันราคานี้ การนำเข้ามามันราคานี้ มีจุดห้าเนี่ย ทำไมมัน ทำไมมันขายถูกกว่า ใช่ไหมครับ ประมาณนี้คือผมก็สอดแทรกไปนะ <coughs> อย่างเงี้ย มีจุดห้า อย่างเงี้ย คือค่าขนส่งแม่งก็แปดร้อยแล้วอะลูกค้าใช่ไหม อ่ะ ประมาณนี้เดี๋ยวจะยาวไป ก็มีหลายสี อย่างที่บอกมีแปดสีนะครับ เพราะในไทยมันไม่มีผลิตนะครับ ในไทยมันไม่มีผลิตแล้ว ผมพูดเย็บเย็บเย็บเอาไว้นะ มันอยู่ในมันอยู่ในมือถือเครื่องนี้ ในไทยจะมีผลิตสีแดงกับสีดำล้วนขาวล้วนมา เดือน เดือนเจ็ด อ่ะโทษที เดือนสิบปีนี้ ราคานะ สองพันหกร้อย บาท เตรียมเงินเอากันไปเลย บ้านเรานะ สองพันหกร้อย บาท ตัวไม่คุ้ม สองพันสี่ร้อย ตัวนี้ สองพันหกร้อย นะครับ คือตัวบ้านเรานะ มันขึ้นราคาแล้วนะครับ จะผลิตอีกทีคือเดือนสิบ สิ้นปีนี้ง่ายๆเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้ลูกค้า ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ คือผมเป็นคนตรงๆ ถ้าพูดไม่ดีหรือว่ายังไงผมขอโทษด้วยนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสีเลือดหมูนะครับ ร้านกรนะครับ สวัสดีครับ